อะฮะ
อืมอืม
ถ้า generation เนาะในยุคของ Baby Boomer นะครับกับยุคของ
อืม
Gen X
อะฮะ
นะครับคนกลุ่มเนี้ยครับเขาจะเคยชินกับช่วงที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจพอดี
อืม
อืม
เจอกรอบของวัฒนธรรม
อืม
อา
พอดีว่าณวันเนี้ยเขาอยู่ในยุคที่บุกเบิกความสำเร็จที่ท่านท่านได้มาณวันนั้นนั่นคือสิ่งที่น่าชื่นชมและน่าเอาเป็นแบบอย่างครับ
อะฮะ
อืมอืม
มันเหมือนกับว่าณวันเนี้ยท่านลองผิดลองถูกมาแล้ว
อืม
อะไรที่ท่านพลาดเด็กรุ่นหลัง
อือฮึ
เห็นเป็นข้อคิดและไม่คิดจะไปซ้ำรอยในสิ่งที่ท่านพลาดแต่อยากจะสำเร็จในสิ่งที่ท่านเป็นเขาคือครูที่
อืม
อ่า
เราจะต้องทูลไว้เหนือหัวเลยครับว่าณ
อา
ค่ะ
วันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเขาประสบความสำเร็จสิบปีผ่านไปเขามาเป็นผู้บริหารได้ยังไง
ครับ อะฮะ
อืม
แสดงว่าเขามีอะไรมาสอนเรา แต่เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าสิบปีที่ผ่านมาเขาพลาดอะไรไป
อืม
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 เราไม่ต้องไปพลาดเหมือนเขาแสดงว่าไม่ถึงสิบปีเราต้องทำได้ดีกว่า
อา
เออน่าคิด
แต่คนส่วนใหญ่ครับกำลังจะมองว่าณวันเนี้ยตัวเองมีแค่ไหนแล้วก็คิดแค่ว่าตัวเองอยากได้ลืมคิดไปครับว่ามีคนให้เรียนรู้ไม่เรียน
ครับ ครับ ครับ